ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะ มื้อนี้มามูลมูลมุมใหม่อีหยังอยี่น้ำหัวน้ำห้าพี่น้องเบิ่งแน่ งานบ่มีตกงาน บ่มีเงินซื้อข้าวบ่มีเงินซื้อน้ำกินพี่น้องเอ้ยค่ะ พากันมาเก็บผักขี้เหล็กค่ะ มาเก็บผักขี้เหล็ก ไปแกงส่วนตัว มาเก็บผักขี้เหล็กไปต้มแกง งานบ่มีพี่น้องจ๋า จะสิเฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องเอ้ยค่ะสถานการณ์แบบนี้เอากล้องกระสั้นแน่เด้อ อดเอาเด้อค่ะอยากถ่ายให้เบิ่งค่ะบ่มีผู้จับกล้องให้ ถือให้ อืม เอาใส่ถุงสิ น้ำหัวน้ำห้าวพี่น้อง ขอในเด้อค่ะผักขี้เหล็กนะค่ะขอผักขี้เหล็กในเด้อเออเอาโลดละบ่แพงดอก อ่า ขอเองเออเองตอบเองค่ะ บ่มีงานเด้พี่น้อง ก็หากินนะมันสิแล้ว
แม่เข้าไปเอาได้ไงอะตรงนั้นอะ
เอาเข้าไปสิ ดึงอันนั้นออกมา มึงเนี่ยเนาะ โอ้ยเงืดแต่ว่ากลับกล่องบ่ได้นี่ล่ะ อันกลับกล่องได้ก็สิไข่อยู่ หาเก็บผักขี้เหล็กพี่น้อง พาลูกมาหาเก็บผักขี้เหล็ก ไปแกงประทังชีวิตค่ะ ผู้ใดเหลือตนผู้ใดสงสารก็สั่งหมูสมุนไพร หมูแห้งสมุนไพรเจียวบอง สนับสนุนในเด้อค่ะฝากไปแน่ค่ะ วิถีชีวิตหมอลำค่ะคันบ่มีงานในสิกจักเฮ็ดจังไดอีโควิดโรคไล่ ขี่ขาเขา จะสิล่ะพี่น้องหากินน้ำหัวน้ำห้าวค่ะ พ่อได้แบบว่า แบ่งเบากระเป๋าเงินไปนิดๆน้อยๆก็ยังดีมือหนึ่งขาบหนึ่งสองขาบก็ยังดีเนาะค่ะ อืม งานกับบ่มีเด้อค่ะงานบ่มีกับตกงานจะสิไปเฮ็ดงานอิหยัง โอ้ยบุญเนี่ย สมน้ำหน้าไหมล่ะมันอ้วนเกินไป งานกับบ่มีตกงานจะสิไปเฮ็ดอิหยังกินพี่น้อง คันสิไปสมัครงานเพิ่นกับปิดหมดแล้วโรงงาน สิไปเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ก็ เอา อดเอาค่ะซ้ำมันผ่านมันพ้นไป ฮักกันแพงกันเบิ่งกัน ดูแลกันนะเด้อพี่น้องเด้อค่ะ อืม คนไทยไม่ทิ้งกัน มื้อนี้หกโมงอุ้ยเฮ้ยหกโมงต้องไปลงทะเบียนตัวนี้ เร็วๆเร็วๆเร็วๆรีบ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 
มันไม่หกแล้วเหรอ
ยังมาหกยังมาหก ยังมาหกเร็วๆเก็บต้นนี้แล้วก็ไปเก็บสองต้นนั้น กลับไปเก็บสองต้นนั้นก็พอ หรือจะไม่ทันลงทะเบียนห้าพันบาท เงินเยียวยานะคะ หมอลำหน้ามีหกนี่ดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะ ต้องขอบพระคุณบอสขอบพระคุณ อ่า ผู้บริหารค่ะ เพราะว่าเพิ่นจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนามวิหก ห้างหุ้นส่วนจำกัดนามวิหกก็เลยเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ก็เลยสามารถที่แบบว่า ขอยื่นเรื่องขอ ขอเงินเยียวยาเดือนละห้าพันบาทได้ ก็ดีอยู่ค่ะ ของผู้อื่นก็มีคือกันตามมาตรา เท่าไรเนี่ยล่ะไปอ่านเบิ้งด้วยค่ะขอกำหนดมันน่ะ ตามมาตราต่างๆ แต่ไปอ่านเบิ้งนะคะ คิดฮอดสุขุสุคนล่ะค่ะจะเสียจังใดค่ะ กับผ้าลูกเฮ็ดหมูขาย หมูแดดเดียวขายแต่ว่าเนื้อแดดเดียวบ่มีเด้อค่ะ แดดเดียวนะบ่ขายดอกมันเพราะว่ามันทรงลำบาก หมูแห้งแห้งสนิทเด้อ พี่น้องเด้อ เนื้อหมูสามกิโลได้หมูแห้งโลหนึ่ง คุณอาสิแห้งปานใดเอา ตากจะว่าแห้งตากจะว่าเหลือแต่วิญญาณหมูพุ่นละไป อืม สิฟ้าเก็บสิฟ้าไปลงทะเบียนเอารับเงินเยียวยาน้ำเพิ่น ฮักสุขุสุคนล่ะกี่ฮอดสุขุสุคน อันที่ว่าทายนี่ก็ทายให้แฟนคลับเบิ่งซื้อแฟนคลับสิบ่ได้หนี อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆไว้แล้วสิไปทาย วิถีชีวิต หมอลองหมอลำผู้เพิ่นตกงาน เออเพิ่นอยู่กันจังใด ผู้เพิ่นอยู่ไกลก็สิได้ทายให้เบิ่งผู้เพิ่นอยู่ไกลก็ บ่ได้เบิ่งเด้ออดเอาค่ะอดเอาอดเอาเปิดวงก็สิได้เบิ่งสิได้เห็นกันอยู่ดอกค่ะ ฮักสุขุสุคนนั่นล่ะค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ ช่วงโคมาก็ยังว่านั่นล่ะอืม หนักเมิดบ่ว่าแต่หัวหน้าวงค่ะหนัก ผู้บริหารเพิ่นก็หนักค่ะ ลูกน้องก็หนัก หนักเขาก็ต้องดูแลกันเบิ่งกันแย่งกัน พายซอยกันไปซ่ามันมุมฟัง ซ่ามันบิดซ่ามันมุม เออ จะพายซอยกันไปถือว่า ทอถือว่าพาย ถือว่ามา มาเอาความลำบากซอยกันมา ซอยกัน
ออกยังไงล่ะ
สืบสานศิลปวัฒนธรรม นุ่นกิ่งนุ่นมีไหม ขอบคุณทุกการรับชมค่ะไปแล้วพี่น้อง
ไหนกิ่งไหน
คิดฮอดสุคนหักสุคนค่ะ
ไหนกิ่งไหน